ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันอัฐมีบูชา เป็นวันถวายพระเพลิง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากวันวิสาขบูชา วันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปรินิพพาน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันเดียวกัน วันขึ้น15 ค่ำเดือน หลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว หลังจากนั้นอีก7 วัน เป็นวันที่ถวายพระเพลิง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า โดยพระมหากัสสปะ ซึ่งเดินทางมาไกลมากเลย กราบถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว หลังจากนั้นก็อธิษฐาน ขอให้พระองค์นั้นทรงยื่นพระบาทมา ปรากฏว่าเหมือนบุญอันยิ่งใหญ่เป็นปาฏิหาริย์ พระบาทคู่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จออกมาข้างนอกให้พระมหากัสสปะได้กราบ หลังจากนั้นก็เป็นการถวายพระเพลิง เขาเรียกว่าวันอัฐมีบูชา มีความย่อว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน มีอายุไม่ถึง 30,000 วัน ก็จากโลกนี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้นขอเราท่านทั้งหลายตั้งใจ สร้างบุญกุศลให้เต็มที่ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา และมีปัญญาในการรักษาตัวเอง เป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณป้าสายสุนีแช่มปรีดา ป้าสายสุนีแช่มปรีดา เป็นผู้มีศรัทธาในพระศาสนา ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ สวดมนต์เข้าโรงเจเป็นประจำ บูชาหลวงพ่อ วัดปากน้ำเป็นประจำ ถือว่าได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอบุญทั้งหลายนั้นจงบังเกิดมีกับ คุณป้าสุนีแช่มปรีดา คุณป้าสายสุนีแช่มปรีดา ผู้ที่มีการประพฤติปฏิบัติเกี่ยวกับเรื่องของการยังสติให้ถึงพร้อมดีโดยประการทั้งปวง จัตตาโรสติปัฏฐานาจัตตาโรอิทธิปาทาสัมมาอาชีโว